และแล้วก็ถึงเวลาทำน้ำแอปเปิลโฮมเมดจะรอดหรือจะร่วง อุปกรณ์พร้อมผัวฉันพร้อมแต่ฉันไม่พร้อมแต่ก็ต้องพร้อมนะคะฉันสมอยมากเลยค่ะ
คือ
วันนี้ก็คือแบบ
ถอนหญ้าทั้งวันนะ
แล้วคือนางอะ feel แบบได้ของเล่นใหม่ก็คึกมาก จะทำวันนี้จะเอาวันนี้
ทนลูกอ้อนไม่ไหว
อ่ะไปทำก็ทำหลังจากเก็บแอปเปิลเขียวเสร็จนะคะ เราก็มาเก็บแอปเปิลแดงในบ้านกันต่อ
ไปดู
สูตรใน YouTube มานะคะ แต่ไม่มีเลยค่ะ เลยฝากความหวังนี้ไว้กับ Chat GPT อัตราส่วนแอปเปิลเขียว
ใช้อัด
70 แอปเปิลแดง 30
หลังจากล้างน้ำนะคะ
ดิฉันก็จะผ่าแอปเปิลก่อนค่ะเหมือนตอนที่ทำแอปเปิลดองเลย
วันนี้เราลองทำก่อนนะคะทำไม่เยอะ
ทดสอบระบบก่อนเครื่องบดแอปเปิลแบบมือหมุนนะคะได้แบบนี้แล้วเราก็จะเทใส่ถังคั้นนะคะถังคั้นก็จะมีตาข่ายนะคะ
เครื่อง พอ ใน
รองอยู่ ระหว่างนี้กินก่อนค่ะหิวค่ะ จะทำก็ทำไปเลยเอาไม้มารองเสริมนะคะเพราะว่าเราไม่ได้คั้นเต็มถังเดี๋ยวมันจะหมุนไม่ลงนะคะ
อันนี้ พอ เดี๋ยวนะ
ก็เลยเอาไม้มาค้ำ
เรียบร้อยก็ถึงเวลาคั้นแล้วนะคะ
เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ มันก็จะออกมาตามร่องไม้ของถังนั่นแหละนะคะ หลักการทำงานไม่ยากเลยนะคะสิ่งที่ยากก็คือ
แต่
แรงหมุนนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ คือมันอาศัยแรงบีบแรงอัดไง
ยิ่ง
ตอนท้ายๆมันก็ต้องยิ่งใช้แรงเยอะนะคะฉันก็เริ่มคิดแล้วว่าทำไมไม่ซื้อเครื่องคั้นไปเลยนะ
ดิ อ่ะนี่นะคะแอปเปิลครึ่งถังคั้นนะคะ
ได้น้ำแอปเปิลมา 600 มิลลิลิตรค่ะคุ้มเหนื่อยไหมเนี่ย
มัน
ต่อไปมาปรุงรสสูตร Chat GPT นะคะ
เขาให้
ใส่น้ำเลมอนนะคะ
กับน้ำผึ้ง
อ๋อ วันนี้ดิฉันไม่ได้กรองน้ำด้วยนะคะ
เพราะว่าลืม
ซื้อตาข่ายนะ แต่จริงๆกากมันก็ไม่เยอะหรอก ลองกินรอบแรกนะ
เปรี้ยวขึ้นตาเลย
เลยว่าเดี๋ยวเติมน้ำผึ้งอีกหน่อย หลังจากเติมน้ำผึ้งรอบสองนะคะ
ก็ยังเปรี้ยวอยู่
ผัวว่าเติมอีกนิดนึงนะ สรุปเติมรอบนี้ก็คือพอแล้ว มันจะไม่ใช่น้ำแอปเปิลแล้ว มันจะเป็นน้ำผึ้งแล้ว เดี๋ยวถ้าทำอีกรอบรอบหน้านะคะ ก็คงจะเปลี่ยนจากน้ำผึ้งเป็นน้ำตาลแทนนะคะสรุปเลยนะคะ
สรุป
ซื้อกินง่ายกว่าค่ะ